สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ประตูสู่มิติดารา ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันมาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมาถามกันอีกรอบนะครับ ว่าถ้าเกิดผมจะทำเรื่อง ลินน้อย ลินตงน้อยต่อ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันมาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ทำไมเปลวเพลิงสามพัน ถึงได้มาจากไท่ชูมังกรโบราณนั้นล่ะ เสี่ยวอี้เซียนเจ้ารู้จักไท่ชูมังกรโบราณด้วยเหรอ ข้าก็ไม่รู้หรอกแสดงไปอย่างนั้นล่ะ จุดจุดจุด แต่ฟังจากชื่อก็รู้เลยว่าทรงพลังขนาดไหน จากเท่าที่ข้ารู้มาไท่ชูมังกรโบราณนั้น คือพลังต้นกำเนิดของเหล่าอสูรโบราณที่จะแข็งแกร่งมากขึ้นในอนาคต หากผ่านขั้นตอนที่ว่า ของขุมพลังมังกรได้ก็จะแข็งแกร่งเหนือกว่า ที่มันเป็นอยู่มากนัก ตัวอย่างก็ประมาณ พี่สงจ้านที่เคารพในตัวจื้อเหยียน เป็นเพราะว่านางนั้นได้ผ่านขั้นตอนของ ขุมพลังมังกรมาแล้วเหรอ ให้ตายสิข้าลืมไป ซะดิบดีเลย ว่าจื้อเหยียนเองก็เป็นมังกรที่เหนือกว่ามังกรทั่วไปด้วย เฮ้เฮ้ ข้าน่ะบอกแล้วว่าข้า น่ะสุดยอดขนาดไหน ที่นี่เชื่อข้าหรือยัง ไม่หรอกไม่จริงแล้ว เสี่ยวเอี้ยนน่ะเขลาปัญญามากกว่า แล้วไท่ชูมังกรโบราณนั้นเป็นอะไรกับเปลวเพลิงสามพันล่ะ ง่ายๆเลย เปลวเพลิงสามพันนั้นมีลักษณะของข้า <coughs> ไป เรียกง่ายๆก็เพราะเปลวเพลิงที่แท้จริงนั่น ได้รับ การหลอม ที่คล้ายกับข้า จุดจุดจุดเอ๊ะ ลักษณะของเปลวเพลิงที่แท้จริงเหรอ จื้อเหยียนเจ้าล้อเล่นหรือเปล่า ข้าเองก็เพิ่งทราบหลังจากที่ได้ไปที่เกาะมังกร ตามบันทึกของผู้อาวุโสในตระกูลเปลวเพลิงสามพันนั้น มีรูปแบบคล้ายกับเด็กทารกที่บรรพบุรุษของข้าเคยค้นพบเมื่อนานมาแล้ว แต่เปลวเพลิงสามพันนั้นเผาไหม้ได้อ่อนกำลังมากเกินไป ไม่สามารถใช้งานอะไรได้ผู้อาวุโสท่านนั้น ก็ได้นำผลึกมังกรและร่างมังกรส่งเข้าไปในเปลวเพลิงสามพัน ส่งผลให้ตราส่งผลให้ตราประทับมังกร นั้นอยู่ในร่างที่ รูปทรงของสายเลือดตระกูลข้าอยู่นั่นคือมังกร แล้วโชคไม่ดีที่ผู้อาวุโสที่ได้กระทำเรื่องราวนั้น หายไปอย่างไม่อาจติดต่อได้อีก และในขณะเดียวกันเปลวเพลิงสามพันก็ เผาไหม้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้นมากขึ้น นานวันเข้ามันก็ได้ถูกผนึก โดยหอโอสถอย่างที่เป็นถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นเรื่องราวผ่านไปหลายปี ข้าเองก็ไม่รู้ว่ามันยังคงคิดจะหาทางออกอยู่ ข้าเข้าใจแล้วเรื่องราวนี้ค่อนข้างยาวนาน เช่นนั้นแล้ว มีวิธีสยบเปลวเพลิงสามพันหรือเปล่า แน่นอนว่ามีเกี่ยวข้องกับผนึกตรามังกรนั่นแหละ ผนึกตรามังกรงั้นเหรอ อะไรล่ะ ข้าจะอธิบายง่ายๆละกันเกี่ยวกับตราประทับอสูร ของอสูรพวกเจ้าก็ตามข้ามาละกันนะ ห้อง จุ๊บ เรียบร้อย อะไรกันนั่น ไหนล่ะตราประทับมังกร ตราประทับมังกรน่ะ มันต้องสร้างจากเลือดของตระกูลมังกร ข้ากลัวว่าจะเจ็บเลยไม่กล้าจะใช้เท่าไหร่ ไหนเจ้าพูดเองไม่ใช่หรือว่าตราประทับมังกรนั้นมันค่อนข้างสำคัญ ไหนล่ะ ดูก่อนเถอะน่าเดี๋ยวข้าจะอธิบายให้เอง เชื่อใจข้าสิ ออกมาซะ ไหนลองพูดสิ เจ้าสองน้อยกินข้าว วิ่งไปแล้วนะครับ เฮ้อไหนล่ะตราประทับมังกร ไหนเอ๋ย ไงโดนเรียกกินข้าวอย่างนั้นได้ ผิดพลาดนะผิดพลาดนะแท้จริงแล้วมันต้องใช้เลือดมังกรเข้าไปผสมถึงจะได้ ดูนี่ อะไรเนี่ย คิดจะเล่นอะไรกับข้าอีกงั้นหรือไง นี่นะของจริงเลยเป็นสายเลือดของไท่ชูมังกรโบราณ เจ้าต้องลองดูว่ามันแสดงผลกับเปลวเพลิงที่แท้จริงหรือเปล่า หยดไปแล้วนะครับ ฟึม ว้าว นี่มันดูเหมือนว่าเจ้าเหยียนน้อยจะกล่าวได้ถูกต้องนะ แน่นอนล่ะ นี่น่ะเป็นทางเข้าไปสู่มิติดารา เรียกได้ว่าใบเบิกทางสู่สายโลหิต เห็นตราสัญลักษณ์ในหัวข้าหรือเปล่าล่ะ ถ้าหากเปลวเพลิงสามพันได้พบเห็นเจ้า มันก็ไม่ทำร้ายอะไรเจ้าเท่าไหร่ อย่างนั้นก็ดีนะสิ เออ แต่ว่า <coughs> จื้อเหยียนของสำคัญแบบนี้ เจ้าแน่ใจแล้วหรือ จะมอบให้มาน่ะ มันมีความเสี่ยงอยู่ตรงที่ผนึกตราประทับมังกรนั่น เมื่อไหลเข้าสู่ในร่างกายได้เจ้าจะสามารถควบคุมเปลวเพลิงสามพันได้เช่นกัน เพียงแต่ หากเจ้าล้มเหลวแล้วล่ะก็ มันจะควบคุมเจ้าแทนไปน่ะสิ เอ๊ะ ชีวิตของเสี่ยวเอี้ยน ข้าจะเอาไปแล้ว เฟื่อ มันจะควบคุมข้างั้นเหรอ จื้อเหยียน ของแบบนี้เจ้าไม่น่าให้มาเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาถูกมังกรควบคุมได้ล่ะ จะทำยังไงกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้าเห็นพี่สาวเสี่ยวอี้เซียนดุ <coughs> ก็เพราะว่าเปลวเพลิงสามพันนั่นอยู่ภายใต้เปลวเพลิง แล้วข้าก็อยากจะช่วยเสี่ยวเอี้ยนด้วย ก็เลย น่าสงสารจัง จื้อเหยียน จะดุข้าเหรอ ข้าขอโทษ เด็กโง่ข้าไม่ดุเจ้าหรอก เป็นเพราะว่าเจ้ามอบสิ่งนี้ให้แก่ข้าแน่นอน มันต้องกลายเป็นอาวุธที่สำคัญแน่ๆ ไม่ต้องหรอกนะ โชคของข้าไม่หมดง่ายๆหรอก อืม ข้ามอบตราประทับมังกรให้ก็เพราะว่า เพื่อข้าจะได้รู้ตำแหน่งของเจ้าด้วย เจ้าต้องทำให้ได้นะเสี่ยวเอี้ยน วันที่สองใจกลางเมืองโอสถ เลขเข้ามาเลขเข้ามา หนังสือเกี่ยวกับ อัตราชีวิตของเปลวเพลิงสามพันนั้นอยู่ที่นี่แล้ว หากพกหนังสือนี้ไว้แล้ว แล้วก็จะสามารถเข้าใจถึงพลังของมันได้อย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเปลวเพลิงสามพันจะมีชีวิตอยู่นานมาแล้วสินะ แน่นอนล่ะ รู้สึกว่าอยู่มานานตั้งแต่สมัยก่อนแล้วละมั้ง วันนี้พวกเราจะได้เห็นกันสักที ดูนั่นสิผู้คว้าชัยในงานรวบรวมโอสถมาแล้ว ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเปลวเพลิงสามพันในครั้งนี้ฝ่ายใดจะได้ไปครอง เฮ้อ ชีวิตของเจ้าต้องโดนข้าจัดการแน่ ไอ้หยาข้ากลัวจังเลย มีคนจะฆ่าข้าอีกแล้ว ช่วยด้วยสิ ช่วยด้วย กวนตีนนะครับพระเอก เฮ้ เจ้าเท่ามู่กู ปล่อยมันไปเถอะ เจ้านั่นยังไม่กล้าจะทำอะไรหรอก ต่อหน้าคนเยอะแบบนี้ ข้าไม่อยากจะเชื่อว่ามันยังมีหน้ากล้าเข้าไปในในมิติดาราอีก เราจำเป็นต้องจัดการมันแล้วนะ อืม ก่อนอื่นเลย ข้าคิดว่าเราต้องระวังคนอื่นๆด้วย ที่ไม่ใช่แม้แต่มู่กูก็ตาม อย่าลืมซะว่าใครมีปัญหาก็จัดการได้ แน่นอนอยู่แล้ว เรื่องนี้เป็นคำขอร้องของประมุขส่วนคงจือมาด้วย โทษทีที่ปล่อยให้รอนาน ก็จบตอนที่ สองร้อยแปดสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาอ๋อยังมีอีกนะครับ ขอโทษด้วยครับ ยังมีต่อมันโหลดช้า เอาล่ะ ข้าจะเปิดมิติดาราให้พวกเจ้าเข้าไปแล้วล่ะนะ เวอ คนนั้นมัน นั่นมัน ผู้อาวุโสรุ่นแรก ชิวหลิงจะเป็นผู้นำทางพวกเจ้าเข้าสู่แดนมิติดารา เขาจะปฏิบัติอธิบายกฎแต่ละข้อต่างๆให้เจ้าได้ฟังเองเมื่ออยู่ในนั้น ชิงหลิว เป็นมัน ผู้อาวุโสชิงหวารู้จักเขาด้วยเหรอขอรับ ชิงหลิวนั้นเป็นผู้อาวุโสรุ่นแรกที่อยู่ในหอโอสถ เป็นระดับเต๋าเซียนยุทธ ข้าไม่เคยพบเห็นมันอีกเลยจนกระทั่งวันนี้ ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าชิงหลิวออชิวหลิงนั้น ควบคุมแดนมิติดาราอย่างนี้นี่เอง เอาล่ะทุกคนจงฟังข้า ทางออกของแดนมิติดารามีจำกัด หากผู้ใดไม่ทำตามกฎชีวิตของพวกเจ้าเอง ข้าก็ไม่ขอรับประกันความปลอดภัยใดๆ ข้าจะให้โชคดี แล้วตามข้ามาซะตอนประตูนั่นจะปิด ก่อนประตูนั่นจะปิด โอ้ ก็จบตอนที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ และก็ฝากเพจผู้แปลบาทเดียวไว้ด้วยนะครับ เข้าไปกดไลค์แล้วก็ไปอ่านก่อนกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย